สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มปลาเนาะ แต่ที่พิเศษหน่อยก็คือเรามีอันนี้ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าบอนส้มนะคะ จะเป็นเหมือนบอนนะ แต่ว่ามีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Rhabarber นะคะ โรบ้านะ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะคะ บอนส้ม มีรสชาติเปรี้ยวๆค่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงกันเลยนะคะ เครื่องแกงนะคะจะมีกะปิผสมอยู่แล้วนะคะ เรามาแกงกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะทุกคน เครื่องแกงของเราเดือดดีแล้วก็ใส่พี่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยเนาะ พี่ปลาของเราใกล้สุกแล้วก็ใส่บอนส้มลงไปเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ทุกคนเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่เกลือไปเนาะ ดีค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าชิมรสชาติแล้วบอนส้มของเราเปรี้ยวไม่เพียงพอก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน แกงส้มปลาใส่บอนส้มของเรานะคะ บอนส้มหรือ Rhabarber นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ย น่าทานมากค่ะทุกคน มาลองทำกันดูนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ